เอาครับผมตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ Walking Street นะครับ
อ๋อครับผม
เออใช่ครับเราอยู่ที่ Walking Street ของ rmutt มหาวิทยาลัย
ครับผม ครับผม
เทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
ครับผม ครับผม
ห้าร้อยสามสองแพงนะ
เออ อ๋อยิ่งเล็กยิ่งแพง
เหรอ
นี่ไงนี่แหละสามสิบสามสอง ได้ยังได้ยังได้ยัง
น่าจะนี่ข้าวไว้เห็นไหมตอนเดินมา
สวัสดีคนดูยังสวัสดีคนดูยัง
สวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่ที่ Walk เพื่ออะไร
ไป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 
สวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่ที่ Walking Street Thailand นะอันนี้เราอยู่เพื่ออะไรเนี่ยเพื่ออะไรเพื่อถ่ายทำไม เอาครับผมตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ Walking Street นะของ rmutt มหาวิทยาลัย
ครับผม ครับผม
เทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
ครับผม ครับผมมีซื้ออะไรบ้างมีซื้ออะไรบ้างเนี่ย
ซื้อข้าวครับสามกล่อง
โอ้
แล้วก็ข้าวเปล่าอีกหนึ่งกล่องครับ
ครับ
เปล่าข้าวเปล่า
ครับ ครับ
ไข่หมึกอร่อยนะเว้ย
จริงอ่ะ
ใช่ครับไข่หมึกอร่อยมากครับเพราะว่าผมเคยกินแล้วแบบแตกในปากอะไรวะ
ครับผม อ๋อโอเคครับ
อร่อยมากอร่อยมาก
ไหนมึงเลือกอยู่สิ
เย้กูได้ซักผ้าแล้วพรุ่งนี้
โอ้
เราไม่กล้าถามแบบตรง ใช่ไหม
ยี่สิบบาทเลยปกติ
มันใช้มันใช้เหรียญห้าได้ไหม
เราไม่ต้องซื้อน้ำกินกินเอง
เค้กเหรอวะ สามแปดเล็กมากสามสองนี่โคตรแพง
เอาเลยเพื่อน
ห้าร้อยมาสามสองแพง
เออ อ๋อยิ่งเล็กยิ่งแพง
เหรอ
นี่ไงนี่แหละสามสิบสามสอง
สีเปล่า อยู่ที่สีเปล่า
เหรอ
เออแต่ก่อนแบบหายากมาก
เออ ก็เหมือนกับจอแหละ
เมนูไม่เต็มอย่างเงี้ย
เมนูไม่เต็มเลย ได้อยู่ เฟี้ยวเลย
แต่ว่าติดเขา
อ๋อ เออ
เอาตัวนี้ได้ไหมอ่ะ
บอกเขาดิ ยี่สิบสี่
โอ้ยี่สิบแต่
A few minutes later.
ปิดคลิปว่าปิดคลิปว่าปิดคลิป
โอเคครับวันนี้โอ้โหแสบตา
อ่ะปิดคลิป
โอ้ย วันนี้เราได้อะไรเยอะเลยนะครับ จาก vlog
ครับผม
อย่างเช่นพวกอาหารนะครับ เยอะแยะมากมาย พวกปลาหมึกอะไรเงี้ยเพียบเลยนะครับ
ไอ้นี่ก็มาจีเล่นละคร
โอเคดังนั้นปิดคลิปนี้ไว้ก่อนแล้วกันเจอกันคลิปหน้านะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับฝากติดตามด้วยนะครับ ช่องอานนท์คนแปลงยาวนะครับ ช่องนี้มีแต่สาระดีๆทั้งนั้นนะครับ สาระตลกนี่ไม่มีหรือเปล่า
มาเจ้าของคลิปมัน
คือคนนี้อะไรคนนี้
กู
ไม่
คนหลัง
กูไม่พูด
มันมัน
กล้องนะครับ
อยู่หลังกล้องเลย
เคยเจอใหม่คลิปหน้าครับ เจออะไรนะ
ไม่เคยโผล่มาในกล้อง